Spider-Man Spider-Man ปราบเราร้ายต้อง Spider-Man วันนี้ Spider-Man Peter Parker กับ PS4 ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม มาพบกับกัปตันอเมริกา Iron Man และ Miss Marvel จากเกม PlayStation 4 Gamerverse กันได้เลย Yeah! ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆ และแฟนคลับสมาชิกของ Thetonhero Channel ทุกๆคนเลยนะครับผม กลับมาวันนี้พี่ต้นบอกเลยนะครับว่าเป็นวันที่สุดฟินจริงๆ จริง ๆ วันนี้เนี่ยมันคือวันอวดของ day แต่ของพี่ต้นเองไม่ได้เยอะขนาดที่จะเอามาอวด ก็เลยขออนุญาตเป็นเพียงแค่การรีวิวคอลเลกชันจาก Gamerverse หรือ PlayStation 4 กันดีกว่า กับคอลเลกชันนี่ครับผม Marvel Legends Series Gamerverse Avenger เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอลเลกชันนี้มันมีความสวยงามยังไงท่านผู้ชม ตัวนี้เองเนี่ยดูข้างกล่องก่อนเลย ใครที่เป็นสาวกเกมจะรู้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชัน Gamerverse ก็คืออยู่ในเกม PlayStation 4 จะเห็นได้ว่ามี Thor อยู่ด้านบน Iron Man Black Widow The Hulk แล้วก็ Miss Marvel แล้วก็ Captain America คือตัวละครพวกนี้อยู่ในเกมหมด ท่านผู้ชมครับ แต่ที่สำคัญเลย character นี้เคยถูกเปลี่ยนแปลงมาแล้วบ่อยมาก เพราะว่ามีการเรียกร้องจากแฟนคลับที่เป็น Avenger แฟนคลับที่เป็น Marvel แล้วก็ผู้บริหาร Marvel เองที่อยากให้ปรับเปลี่ยน character ของเกม ที่ทำพวก character ที่เป็นบุคลิกของพวกนี้ออกมาใหม่ แต่พอเปลี่ยนออกมาพี่ต้นบอกเลยว่าเฮ้ย มันเหมือนชีวิตจริงอะ่ะ คือมันเหมือนคอลเลกชันที่เป็นชีวิตจริงจริงๆ คือตัวนี้เหมือนทหารจริง ๆ เลย เนี่ยชุดเกราะเหมือนทหารจริงๆ คือตัวกัปตันอเมริกาเห็นไหมครับ แล้วก็ตัว Iron Man คือแบบ คือพี่ต้นว่า shape มันสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ทำไมพี่ต้นถึงซื้อตัวนี้มาตอนแรกเองเนี่ย จะไม่ได้ซื้อตัวนี้ แต่ด้วยความที่ว่าพี่ต้นเคยได้ยิน Marvel บอกว่า Marvel Studio บอกว่าจะเอาพรียังกาพรียังกาคือนักแสดงอินเดียชื่อดังมากๆ ที่เป็นแฟนนิกโจนัส ใครเคยดูวง Jonas Brothers บ้าง ใครเคยดูลองคอมเมนต์บอกหน่อย เขาเนี่ยจะมาเล่นเป็น Ms. Marvel ตัวนี้เลยบอกตรงๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นคอลเลคชันนี้พี่ต้นเลยต้องเก็บจริงๆ และพี่ต้นก็ pre-order ไปเพิ่มก็คือ The Hulk แล้วก็ตัว Iron Man อีกตัวหนึ่งนะครับผมคราวนี้คอลเลคชันนี้อย่างพี่ต้นบอกก็คือมันเป็นคอลเลคชันเดียวกันกับเมื่อวานที่พี่ต้นรีวิว The Reader ไปนะครับ มันก็จะมีเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยพี่ต้นจะรีวิว 3 ตัวนี้ที่เป็นคอลเลคชันสีขาวเห็นไหมนะครับเห็นไหมครับเมและพรุ่งนี้จะพามาพบกับตัวนี้บาฟที่เขาว่าใหญ่ของใหญ่มากๆนะครับ แต่คราวนี้นะครับผมสินค้านี้ต้องบอกเลยใครสนใจจริงๆนะลองไปหาได้ที่ร้านคุณเดชเลยนะครับผม Hobby Game by ณเดชน์นะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้เลยจริงๆ โอเค เดี๋ยวคราวนี้พี่ต้นต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ไม่ได้มา 3 ตัวเอา gameplay ตัวนึงมาด้วยเป็น Spider-Man ซึ่งมันจะต้องอยู่ใน character เดียวกันแน่นอน ยังไงก็ต้องมีนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันว่า 3 ตัวนี้มันสวยขนาดไหน พี่ต้นบอกเลยว่าตอนนี้พี่ต้นน่าจะเป็นคนแรก ๆ ของไทยที่รีวิวเซตนี้จริงๆ มาตามกันมาเลยครับตึ๊ดตึ๊ด ทึมทึม ทึมทึมงอนี่คือ Avenger PlayStation 4 by Gamer World สวยมากครับท่านผู้ชม ตัวที่พี่ต้นรีวิวไปแล้วคือตัวนี้นะครับเป็นนี่ครับ Spider-Man PlayStation 4 เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้เผื่อคนสนใจจะไปตามหาเหมือนกัน ร้านพี่เดชยังมีของอยู่นะครับผม แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวจากตัว Captain America ต่อด้วย Iron Man และกลับมาที่ตัวนี่ครับผม Miss Marvel มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลย นะครับพี่ต้นขออนุญาตอันนี้วางไว้นี่ก่อนนะครับแน่โอเคท่านผู้ชมครับผมสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมคือตัว Captain America และต้องบอกว่าเป็น Captain America Captain America แบบจริงๆเพราะอะไรท่านผู้ชมลองดูมีโลโก้ธงชาติอเมริกา เหมือนเปาร่านี่แล้วก็ดูปีกนกเป็นหมวกเหล็กแบบจริงๆเลยนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องจุดขยับกันก่อนพี่ต้นขออนุญาตรีวิวตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็น accessory part ที่เขาแถมมาให้ในบรรดาของกัปตันอเมริกาโล่จะแตกต่างกับกัปตันอเมริกาตัวอื่นมากเพราะว่ากัปตันอเมริกาตัวอื่นจะมีตรงนี้เป็นสีเงินแต่นี่เป็นโล่แดงเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่พี่ต้นชอบคือมันใส่ด้านหลังได้แล้วถ้าเราจะถือก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับใส่เข้าไปที่แขนนะครับตัวนี้เป็นโล่ที่ทำมาใหม่คล้ายกับตัว character เกมเลยคือยังโอเคอยู่นะครับใหญ่สวยใช้ได้นะครับคราวนี้ตัว figure ตัวนี้คือให้อิสระความเป็นแบบ คือเหมือนเราอยู่กับทหารน่ะพี่ต้นว่ามันให้ feel จริงๆคือใครที่เป็นสาวกเกมจะรู้จริงๆว่าตัวนี้คือให้ feel ทหารมากๆเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนรีวิวนี่แหละนี่มาดูเริ่มจากหัวก่อนเลยหัวหมุนได้360องศาขยับขึ้นและขยับลงได้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เยอะมากนะครับผมให้ดูหน้านิดนึงนะครับน่าจะออกแนวไม่ใช่กัปตันอเมริกาซะเป็นส่วนใหญ่แต่จะเป็นคนอเมริกันเลยนะครับเท่ดีพี่ต้นชอบนะแล้วก็แขนนะครับยกขึ้นมาจริงๆเนี่ยตรงนี้เสียดายมากพี่ต้นพยายามดัดตอนนี้พี่ต้นแกะกล่องตัวนี้แข็งมากแล้วมันขยับไม่ได้มันชนเนี่ยเห็นมาชนเกาะเนี่ยมันแข็งจนแบบมันไม่ใช่ยางนิ่มเหมือนอันอื่นอ่ะมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันติดมาเลยเลยทำให้แขนยกได้ประมาณสัก155องศาถึง160คือเป็นอะไรที่เฟลจริงๆพี่ต้นแบบนี่คือเรื่องที่1เลยเรื่องต่อมาก็คือนี่พี่ต้นจะรีวิวตรงนี้ดูจุดขยับแขนเนี่ยขยับยากมากท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรนี่ครับติดตรงนี้มันแข็งมากคือแข็งเลยแบบเป็นเหมือนเกาะใครที่เคยเล่น feel เหมือนกับ ปืนเพนบอลตัวนี้จะเป็นเหมือนเกราะเพนบอลเลยคือหมุนยากมากเนี่ยโอ้โหแบบคือถ้าเหมือนหมุนจนพี่ต้นสีเป็นรอยแล้วเนี่ยตรงนี้สีหลุดแรงไหมเนี่ยคือเซ็งมากคือแน่นมากจริงนะครับแน่นจริงๆนะครับแต่ข้อต่อตรงนี้ดูนะครับเป็นข้อต่อแบบ double joint นะครับก็คือท่อน1 2 3นะครับชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้หมุนได้360ขยับขึ้นลงได้นะครับท่อนแขนนะครับตรงนี้หมุนได้360ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรเลยนะครับผมคราวนี้เรามาดูตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้เรียกว่า body ช่วงอกนะครับหรือ chest นะครับจะเห็นได้ว่าท่านผู้ชมที่ผมเคยบอกไปว่าตัวนี้เหมือนทหารจริงๆเพราะอะไรเพราะเขาใส่เกราะกันกระสุน นี่คือชุดเกราะกันกระสุนด้านหลังเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมเป็นเกราะกันกระสุนเห็นไหมแต่คือทำมาใน feel ของ Captain America คือเนี่ยพี่ต้นบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้มันให้ feel แบบเหมือนเราเป็นคนจริงๆอ่ะนะครับไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่จ๋านะครับแล้วก็ตอนมาดูตรงนี้นะครับลงได้ประมาณนี้เห็นไหมครับแล้วก็เงยได้ประมาณนี้เงยจะได้เยอะกว่านี่คืออีกหนึ่งจุดที่พี่ต้นลองเล่นเมื่อกี้แล้วท่านผู้ชมลองดูครับ พี่ต้นเคยบอกว่าพี่ต้นจะไม่ชอบ figure อะไรเลยที่พอเวลาเราหงายแล้วเห็นรูข้างในเห็นไหมครับและไม่ได้ลงสีข้างในมาให้เต็มนี่คือสิ่งที่thetonhero ไม่ชอบเลยจริงๆนะครับผมแต่ก็ยังสะสมอยู่ <laughs> ตลกปะเนี่ยนี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เห็นไหมนี่แล้วก็จุดตรงนี้นะครับเราเรียกว่าช่วงที่เป็นเหมือนสะโพกนะครับช่วงเอวหมุนได้360เข็มขัดเป็นยางนะครับเข็มขัดจะติดกับช่วงบนเป็นหลักนะครับผมเนี่ยครับ ค่อนข้างมีกลิ่นเล็กน้อยกลิ่นเหมือนคล้ายๆจาระบีนะครับผมส่วนขายกไปข้างหน้าได้ดีเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับประมาณสัก85องศาได้แล้วก็ข้อเข่านะครับเป็นแบบ double joint นี่ครับพี่ต้นชอบตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้รัดมาถึงด้านหลังแต่ตรงนี้เป็นแบบจุกเสียบเข้าไปนะครับทำให้ตรงนี้มันสามารถขยับเข่าได้และที่ฟินอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมตอนแรกพี่ต้นพยายามหาขาตัวนี้หมุนได้ตรงนี้นี่ตรงรองเท้าบูทคือเจ๋งมากถ้าพี่ต้นแบบเจอตัว figure แบบนี้แล้วหมุนได้เงี้ยมันจัดท่ามันมากจริงจัดท่าได้เท่มากจริงเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองสวมนี้ให้ดูนะท่านผู้ชมจะได้ไปต่อที่ตัว Iron Man เรามาดูกันนี่ครับสวมด้านหลัง จะเป็นแบบนี้แน่เรา กัปตันอเมริกาเห็นไหมครับเน่เท่เนาะเท่มากเลยนะครับเห็นไหมแต่คราวนี้ถ้าเราเปลี่ยนนะครับมาเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบถือโล่ก็จะต้องทำแบบนี้ลงมาแล้วเรามาใส่ตรงนี้นะครับตรงข้อมือท่อนนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นี่พี่ต้นใส่ดูนิดนึงดูนะครับ ฮึบก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็จัดโล่นิดนึงแน่ก็จะเป็นแบบนี้งอโอ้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 มันชอบดีดออกต้องใส่ประมาณตรงนี้แล้วกันเนี่ยพี่ต้นใส่ให้ดูก่อน คือมันค่อนข้างมีข้อเสียนิดนึงเพราะว่าตัวโล่เนี่ยมันดีดออกเองได้ด้วยความที่ว่ามันมีตัวนี้เห็นไหมท่านผู้ชมพี่ต้นให้ดูเดือยนี้มันเป็นหลักวิศวกรรมจริงเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าตัวนี้มันบีบแน่นแล้วเราไปง้างออกตัวนี้จะหักแต่ถ้าเราไปใส่ตรงที่แบบแคบๆมันก็จะหลวมถูกไหมครับมันก็เลยกลายว่ามันจะต้องออกแบบให้มันแบบพอดีร่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือ Captain America นี่แบบอเมริกาจริงเลยนะครับผมโอเคเอ๊ะทำไมมันยืนไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ต้นค่อยมาจัดท่าอีกทีหนึ่งนะครับพี่ต้นขออนุญาตวางไว้ก่อนละกันนะครับ Captain America ไปแล้ว1ตัวนะครับ ตัวต่อมาขออนุญาตเป็น Iron Man นี่ Iron Man ตัวนี้พี่ต้นในบรรดาทั้งหมดพี่ต้นชอบสุดแล้วตอนนี้ในบรรดา comics นะแล้วก็เป็นตัวเกมนี่คือสวยมาก แต่พี่ต้น ติดนิดนึงจริงเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมจริงตรงพลาสมาหน้าอกคือติดมากๆพี่ต้นนึกว่ากระดุมเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนหัวกันหัวหมุนได้360ค่อนข้างหลวมเล็กน้อยแต่หัวตัวนี้ดีดูนะครับ มันสามารถยกไปถึงข้างหลังได้ไหมได้พี่ต้นขออนุญาตดัดนิดนึง แน่เพื่อให้มันบินอย่างนี้เห็นไหม ถ้าเราได้หัวไอรอนแมนแบบนี้พี่ต้นว่าเจ๋งเลยมันก็จะบินอย่างเงี้ย เห็นไหมใช้ได้เลยนะครับผมก้มก็ได้เยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ต้นสงสัยมากๆคือให้พี่เบ๋ลองซูมตรงนี้ละกันเบ้าคอไอรอนแมนเห็นไหมท่านผู้ชม ตรงนี้ตอนแรกพี่ต้นคิดว่าเบ้าคอจะขยับได้เหมือนเคสของ G.I. Joe Snake Eye ที่พี่ต้นรีวิวไปแต่ตรงนี้ขยับไม่ได้นะเสียดายมากมันน่าจะเป็นส่วนที่ประกอบลงมาแยกส่วนกันนะครับท่านผู้ชมคือน่าเสียดายจริงๆนะต่อไปเรามาดูกันชุดเกราะตรงนี้แข็งมากนะครับแข็งมากไม่รู้จะขยับได้หรือเปล่าลองดูนะครับ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ เฟลมากๆอีกแล้วขยับได้แค่นี้จริงๆเนี่ยครับตึงมากขยับไม่ได้แล้วนะครับโอ้เซ็งมากแต่ขยับแบบนี้ได้360ทั้งสองข้างเลยนะครับส่วนตัวแขนตรงนี้มาดูกันนะครับเพราะว่าตัวนี้กินมานิดนึงจะหมุนได้ไหม หมุนได้แต่ต้องโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมมาดูนี่ให้พี่เบ๋ลองดูเห็นไหมครับพี่เบ๋ลองดูนะครับตรงกล้ามเนื้อตรงนี้นี่คือกล้ามแล้วตรงนี้คือตรงที่เป็นยางเห็นไหมพอพี่ต้นหมุนมาเสร็จปุ๊บนี่ มันทำให้ตัวนี้เดิดเห็นไหมมันเลยกลายว่าค้างอย่างนี้ถ้าเราจะหมุนกลับมาคือต้องค่อยๆหมุนและที่สำคัญครับพอพี่ต้นหมุนแบบนี้ครับหมุนกลับไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมพอติดเราก็ต้องหมุนกลับนี้และกลายเป็นแบบนี้แล้วครับให้ดูครับสีลอก ไปที่เรียบร้อยแล้วนี่สีลอกเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไปขูดกับตรงนี้นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายมากส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมเรามาดูข้อต่อตรงข้อศอกนะครับเป็น double joint ไหม ขอขยับก่อนนะ ท่อนนี้หนึ่งท่อนนี้double joint นี่ไง1 2 3ข้อมือนะครับเป็นแบบงอได้ขึ้นได้หมุนได้360นะครับให้มือมาทั้งหมดนี่4อันนะครับแล้วก็ให้ปืนนี่แบบนี้มาไอพ่นแบบนี้มาอีก2อันนะครับส่วนตรงนี้พี่ต้นชอบตรงนี้อย่างหนึ่งแต่ไม่รู้จะเป็นเหมือนไอรอนไอตัวกัปตันอเมริกาเปล่าดูท่อนอกตรงนี้นะครับผมจุดขยับคือลองดูนะครับก้มปั๊บเรียบร้อยครับ เหมือนกันเลยครับขยับได้นิดเดียวหงาย ได้เยอะแต่ก้มได้น้อยเพราะอะไรมาดูครับท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม นี่ครับตรงนี้เนี่ยคือรอยที่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นร่องที่มาจากโมนเนาะคราวนี้เองเนี่ยพอตัวนี้มันไปกระทบกับตัวนี้อกตัวที่3เห็นไหมแล้วมันไม่สามารถกดต่อได้เพราะว่าตัวนี้มันติดตรงนี้เห็นไหมสองข้างก็เลยเนี่ยแหละเป็นปัญหาในการก้มนะครับผมนะต่อมาเอวหมุนได้360มีเสียงเล็กน้อย เป็นเสียงเหมือนฟันเฟืองนะครับผมแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับส่วนขายกได้ประมาณ75องศาตรงนี้หมุนได้360ค่อนข้างแน่นเวลาหมุนตัวนี้พี่ต้นโคตรเสียวมากเลยเพราะเมื่อกี้พี่ต้นลองง้างขาดู เนี่ย ตรงนี้พอพี่ต้นหมุนปุ๊บมันเป็นสีขาวสีขาวหมายถึงว่ามันกำลังแคลกคือมันเกิดเริ่มจะแตกอะท่านผู้ชมต้องระวังนะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นข้อต่อแบบ double joint นี่แบบ double joint เห็นไหมครับแต่คราวนี้ก็เป็นแบบ double joint แบบ V shape ไม่ใช่ U shape เพราะว่าติดตรงนี้ติดท่อนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่พี่ต้นชอบตัวนี้นี่ให้น้องๆและท่านผู้ชมดูนี่ครับตรงข้อส่วนตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนแบบ robot เลยนะครับแล้วก็ต่อมาตรงนี้ขยับได้หลวมหลวมมากไม่แน่ใจว่ายืนแล้วจะล้มหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองเปลี่ยนมือนะครับเป็นมือยิงพลาสมาทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ใส่พลาสมาให้น้องๆและท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับเพราะว่าในเกมเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวเอกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ต้นเสียดายมากคือตอนนี้พี่ต้นไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ออกต่อมานะครับไปออกตัวเหมือนไอรอนแมนสีขาวอ่ะเป็นไอรอนบูสเตอร์ออกมานะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับเรียบร้อยทึดทืดือดือ ดือถึงถึงว้าเท่พอสมควรเท่พอสมควรแน่นะครับนี่คือ Iron Man I love you 3,000 นะครับผมโอเคต่อมาตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมตัวนี้ครับผมเป็น Miss Marvel ว้าวตัวนี้เนี่ยได้แขนยาวมา2อันแต่แขนจะไม่เหมือนคอลเลกชันเดิมที่เคยให้มานะครับพี่ต้นมีความเซ็งนิดนึงคือตัวคอลเลกชันเดิมเนี่ยมันดูสวยกว่า แต่พอคอลเลกชันนี้เนี่ยมันดูสมจริงกว่าอ่ะแล้วมัน fail ยังไงคืออย่างนี้ความสวยมันควรจะมากับความสมจริงนะครับผมที่มันสมจริงเพราะว่าคนที่จะเล่นเนี่ยเขาเป็นผิวสีอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับตัวหัวนะครับหมุนได้ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ตัวผ้าคลุมเนี่ยน่าจะถอดได้นะครับน่าจะต้องถอดหัวมาถอดได้นะครับแล้วก็ผ้าคลุมนิ่มมากนะครับก้มได้พอสมควรแต่เงยค่อนข้างลำบากนะครับแขนยกขึ้นมาได้มากกว่า180น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะเกิน180นะครับผมเนี่ยประมาณนี้เหมือนเราเชียร์อยู่นะครับผมตัวแขนเสียดายมากไม่มี bicep เห็นไหมครับตรงนี้จะไม่มี bicep ตรงข้อศอกนะครับเป็น L joint นะครับผมหมุนได้รอบตัวเองนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นกำไลนะครับข้างซ้ายไม่ได้แยกส่วนมานะครับมือหมุนได้360นะครับแล้วก็แขน360นะครับค่อนข้างดีเลยนะครับคราวนี้เองพี่ต้นจะพยายามขยับนี้ดูนิดนึง นี่นะครับงอ นะครับคือตอนนี้ ball joint ของตัวแขนมิสมาเวลเนี่ยมันเป็นเหมือน ball joint หมุนรอบตัวเองได้พี่ต้นคืองงมากท่านผู้ชมลองดูตรงนี้นะพอพี่ต้นขยับงี้ใช่ไหมครับยกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับพอพี่ต้นหมุนกลับมาปุ๊บมันกลายเป็นแขนด้านนี้ได้เหมือนกันเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นแขนด้านนี้ได้เหมือนกันแต่เราจะติดตรงนี้ตรงข้อศอกเพราะฉะนั้นเราหมุนกลับมาปุ๊บก็จะเป็นหมุนรอบตัวเองได้นะครับผมคราวนี้ต่อมาช่วงเอวเป็น body ทั่วไปของผู้หญิงเลยคือขยับเอียงซ้ายอย่างนี้ได้แล้วก็เอียงขวาได้แล้วก็หมุนได้นิดหน่อยประมาณนี้แอนนะครับแอนได้พอสมควรนะครับแต่เด้งกลับ น่าจะกลัวหักเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ก้มได้ก้มแต่คราวนี้จะเห็นแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับเห็นรูไหม เนี่ยคือความจริงที่เกิดขึ้นคือโมเดลหลังๆเนี่ยมันจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีจะมีทั้งสวยกับไม่สวยนะครับผมตัวขาตรงนี้นะครับผมยกได้ประมาณนี้นะครับหมุนได้360ตรงนี้เป็นข้อต่อแบบ double joint แบบนี้เลยนะครับแต่พี่ต้นเนี่ยพยายามดัดแรงๆคราวนี้ตรงนี้มันปีออกมานี่ตรงนี้มันปีเพราะว่าเดือยตรงนี้มันไม่สมบูรณ์เห็นไหมเดือยไม่เต็มคือน่าเสียดายมากเนี่ยพี่ต้นต้องบีบตลอดนะครับแต่สิ่งที่ชอบคือดูรองเท้าบูทนะหมุนได้ เนี่ยมันทำให้จัดขาตัวผู้หญิงคือมันมากจริงคือถ้าผู้หญิงแบบได้ feel อย่างนี้นะแล้วจัดขามันอย่างนี้พี่ต้นบอกเลยว่าอะไรก็แบบ คืออะไรก็แบบฟินมากๆเลยพี่ต้นจัดให้ดูนี่ เวลาจัดขาแล้วมันจะเท่มากเนี่ยครับแล้วก็จัดแบบเท่ๆอย่างนี้ฮึบ เนี่ยมันยืนแล้วมันเท่มากอ่ะเห็นไหม คือมันสามารถคือเราสามารถทำขาไงก็ได้ท่านผู้ชมนี่คือ Miss Marvel เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแขนให้ดูดีกว่า มันต้องดึงตั้งแต่ท่อนนี้เลยเห็นไหมเนี่ยนะจะดึงสองข้างเลยอึ๊บคราวนี้เห็นไหมข้างนี้ก็คือตัวแบบนี้เลยข้างเดียวกันแบบนี้แต่มือยืดขึ้นนี่ครับพี่ต้นจะสวมให้ดูตรงนี้ นะครับ ฮึบ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับเป็นมือแบ อึ๊บ คราวนี้ Miss Marvel ก็จะมีแขนยาวขึ้นมาแล้วนะครับ จริงๆ character ตัวนี้พี่ต้นบอกเลยว่าพี่ต้นโคตรชอบเพราะว่าพี่ต้นชอบ The Flash อยู่ตัวหนึ่งที่เป็น Mr. Plus Elastic Man นะแต่ตัวเนี้ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันเป็นจอยเล็กมันมีโอกาสหักคาในได้พี่ต้นบอกเลยคือน่ากลัวมากจริงต้องพยายามค่อยๆขยับเนี่ยพี่ต้นพยายามค่อยๆขยับ นี่ครับเวลาเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ก็ต้องพยายามจัดขานิดนึงนี่ก็จะกลายเป็น Miss Marvel yeah เดี๋ยวเราลองมา compare ให้ดู 4 ตัวนะครับไม่ได้เรียกว่า compare เราเรียกว่า ramp up ดีกว่าเดี๋ยวเรามา ramp up กันครับน้อสวยไม่เบา นะครับน้องสาวแต่บอกเลยว่าโล่กัปตันนี่ใส่ยากมากใส่แล้วก็หลุดตลอดใครที่มี figure แบบตัวนี้มั่งลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นเหมือนกันไหมใส่โล่แล้วมันดีดออกนะครับผมนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวพี่ต้นจะลองอธิบายทั้ง3และ4ตัวนี้ว่าทำไมพี่ต้นถึงชอบและซื้อมาสะสมเริ่มกันเลยครับตัวนี้นะครับผมเราเรียกกันว่าเป็นคอลเลกชันของ Avenger ในส่วนของเกม PlayStation 4 นะครับผมเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่บอกได้เลยว่าสมจริงที่สุดที่พี่ต้นเคยมองว่า ไม่ได้เป็นแบบฮีโร่จ๋าครับเหมือนคนจริงๆท่านผู้ชม คราวนี้เองถ้าเราเทียบกันแบบนี้นะครับผมแบบ side by side แบบนี้ ตัวที่สูงที่สุดก็คือจะต้องเป็น Iron Man เห็นไหมสูงกว่า รองลงมาเป็นตัว Spider-Man ใกล้ๆกันกับกัปตันอเมริกา ไม่น่าเชื่อว่า Captain America จะเตี้ยกว่า และสุดท้ายคือตัว Miss Marvel จะเตี้ยรองลงมา คราวนี้ครับท่านผู้ชมถ้าเรามาลอง comparison กับตัวนี้ เห็นไหมไซส์มันต่างกันมากนี่ครับไซส์ตัวใหญ่ต่างกันมากเห็นไหมเนี่ยครับเพราะฉะนั้นพี่ต้นคิดว่าไซส์ตัวนี้คือกำลังเป็นไซส์ที่เรียกว่า 6 inch scale จริง ๆ เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกัน 4 category ที่พี่ต้นจะบอกในส่วนของการ ramp up ส่วนที่ 1 คือ texture detail ส่วนที่ 2 คือ articulation ส่วนที่ 3 คือเรื่องของ appearance ส่วนที่ 4 คือเรื่องความคุ้มค่าและการน่าสะสมนะครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันเลย ในส่วนที่1ท่านผู้ชมเราเรียกว่า texture detail พี่ต้นต้องยอมรับว่า 2 ตัวนี้พี่ต้นขอตบมือให้จริงๆ โดยเฉพาะกัปตันอเมริกากับไอรอนแมนที่พี่ต้นบอกเมื่อกี้ไอรอนแมนคือสวยมาก texture คือดีมาก และที่สำคัญคือใช้เรซินชนิด polypropylene แต่เป็นชนิดแบบพิเศษ คือเป็นสีออกคล้ายๆ Candy Toy คล้ายๆ Candy Tone แล้วก็สีกัปตันอเมริกาเนี่ยเป็น polypropylene จริง แต่เป็นชนิดแข็งแล้วก็ฉีดออกมาคือดีมากๆในเรื่องของการทำโมนะพี่ต้นบอกเลยตัวนี้ให้ 10 เต็ม 10 เลยจริงๆคือ 10 เต็ม 10 เลยข้อนี้จริงๆสำหรับ articulation ถ้าเทียบกัน 4 ตัวนะ พี่ต้นขอตัดตัวนี้ไปก่อนเพราะตัวนี้รีวิวไปแล้วคือยังไงก็ได้ 10 เต็ม 10 ถ้าเทียบกัน 3 ตัวนี้แล้วกัน พี่ต้นให้ตัวนี้ดีที่สุด Iron Man รองลงมาเป็น Captain America แต่ articulation ของ Captain America เสียอย่างเดียวคือแขน ยกไหล่ขึ้นมาไม่ได้เพราะตรงนี้แข็งมากนะครับและจุดหนึ่งที่เสียเลยก็คือเรื่องของโล่ โล่ติดตรงนี้ลำบากและหลุดมาก บางคนถือตรงนี้แทน ถือเข้าไปอย่างนี้แทนเดี๋ยวไว้พี่ต้นจะถืออีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้ที่ได้ความเจ๋งก็คือได้มือแบบมือใหญ่ๆมาแล้วมือสวยมาก ตรงนี้คือโอเค แต่จุดขยับคือยังแบบ ยังติดนิดนึง แต่ถ้าถามว่าจุดขยับด้านการจัดท่าขอโทษทีครับ พี่ต้นเหมือนกับหายใจไม่เข้าด้านการจัดท่าคือตัวนี้คือเจ๋งสุด จัดท่าได้เจ๋งมากแล้วรองลงมาคือกัปตันอเมริกา ส่วนสุดท้ายคือ Appearance 3 ตัวนี้ 4 ตัวนี้พี่ต้นบอกเลยนะว่าสวยของสวยจริงๆ 2 ข้อเมื่อกี้พี่ต้นยังไม่ได้คะแนนใช่ไหมแต่ข้อแรกพี่ต้นให้ 10เต็ม10ไปแล้วใช่ไหม2ข้อเมื่อกี้อย่าง articulation พี่ต้นให้ 9 และ appearance พี่ต้นก็ให้ 9 เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยจาก 3 หัวข้อตัวนี้อยู่ที่ 9 คะแนน 9 คะแนน 9 คะแนน และที่สำคัญเลยท่านผู้ชมครับ ใครสนใจนะ บอกเลยนะครับว่าอย่าลืม cap screen หน้าจอดีๆ แบบนี้ ลองไปตามหากันได้ที่เพจซื้อขาย Marvel Figure หรือจะลองไปถามร้านของพี่เดชสุทัศน์นะครับ Hobby Game by ณเดชได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังมีเปิดขายอยู่เป็น 3 ตัวคอลเลคชันแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ แบบนี้เลยครับ ขออนุญาตเอาสไปเดอร์แมนออกมาก่อนนิดนึงนี่เป็นแบบนี้เป็นพรีเซนเตอร์นิดนึงนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้อยู่ข้างๆอย่างนี้ผิดและนี่อย่างนี้นะครับแน่แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจลอง cap screen หน้าจอดีๆแบบนี้ไปได้เลยนะครับผมที่สำคัญเลยใครรักใครชอบพี่ต้น ใครติดตามพี่ต้นตลอดมานะครับผมตอนนี้จะถึง 100,000 Subscriber แล้ว พี่ต้นอยากให้แชร์คลิปนี้ลิงก์นี้ และเพจของพี่ต้นไม่ว่าจะเป็นเพจของ Thetonhero นะครับผมหรือหน้า YouTube ตัวนี้ไปในที่ Public เลยนะครับ เพื่อให้หลาย ๆ คนเข้ามากด Subscribe และติดตามช่องดี ๆ แบบนี้ในการรีวิว figure บวกกับเรื่องของวิศวกรรมต่าง ๆ นะครับผมเพื่อให้เกิดความรู้และความสนุกจริง ๆ คลิปนี้นะครับ ใครรักจริง ๆ เลย อย่าลืมเข้ามากดไลค์กันด้วย และเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยว่า อย่างที่ต้นบอกโล่เป็นยังไงบ้าง อย่างที่ต้นบอกตัว figure เป็นแบบไหนบ้างสำหรับวันนี้ Thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะครับผม พรุ่งนี้มาติดตามบาฟที่เขาว่าใหญ่ของใหญ่จริง ๆ ในบรรดาบาฟทั้งหมด เขาว่ากันว่าสูงเกือบ 25 เซนเดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ตามกันมาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ รักทุกคนเสมอ บ๊ายบาย สวัสดีครับ I love you.